สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีเราดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับ ก่อนอื่นเราดูภาพเมื่อวันศุกร์ตอนกลางวันนะครับกลางวันเนี่ย ผมอัปเดตไปตอนเช้าๆเนี่ยเราบอกว่าเราจะมีภาคค่ำเราจะมีข่าวสำคัญอยู่ นะของวันศุกร์ที่สาม นะครับวันนี้มีข่าวแดงผันผวนสูงนะครับผม ทำครอบตรงนี้ไว้นะครับมีทุ่มสามสิบ สองทุ่มสี่ห้า สามทุ่มเนี่ยมันจะ impact แต่ละช่วงเวลาเลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับมันเป็น ศุกร์แรกของเดือนด้วยนะครับ มันก็กลายเป็นว่ามันมี nonfarm ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูว่าตัวเลขแต่ละค่ามันส่งผลยังไง นะครับแต่ก่อนที่ตัวเลขพวกนั้นออกมาเนี่ยเมื่อเช้าของเมื่อวานเนี่ยนะครับ รูปนี้คือรูปของเมื่อเช้าเลย นะครับก่อนหน้ามันขึ้นเป็นเทรนมายก high ยก low ยก high ยก low นะแล้วก็ พอเช้าวันวันศุกร์นะครับมันมีย่อมาเด้งรับบ่ายนะครับย่อไม่ทำ low ใหม่ นะครับแล้วก็จะมีโอกาสจะซื้อกลับนะครับแต่ว่า ระหว่างวันเนี่ยเราสังเกตว่าเขาจะซึมมาทางนี้นะ นะครับ pattern มันก็มีโอกาสแบบนี้ขึ้นย่อขึ้นย่อแล้วก็ sideway down นะครับแล้วก็ภาคค่ำมีโอกาสจะยก high ยก low กลับ นะครับแต่ว่าการที่มันจะกลับมาทางนี้เนี่ย มันต้องอยู่กับข่าวนี้ด้วยนะสิบเก้า สามสิบเนี่ย สิบเก้า สามสิบเนี่ยข่าวมันต้องเป็นบวกกับ XAU ฮะ ฮะ แต่ว่าเราต้องไปดูยังไงนะครับ อ่าเราไปดูที่ Forex Factory นะครับเดี๋ยวผมอธิบายวิธีดูนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยก็คือในภาคเช้าเรามองว่ามันจะย่อมาฉะนั้นก็ คนที่ sell มาตอนเช้าเนี่ยก็จะถือได้ใช่ไหม เดี๋ยวเรากลับไปดูที่กลุ่มแล้วกันนะ อ่าถ้าดูภาคเช้าเนี่ย ภาคเช้าเรามองให้ sell มาก่อนใช่ไหม สองพันสามร้อยหก สองพันสามร้อยแปดแหละคาดหวังว่ามันจะย่อมาทางนี้ใช่ไหม สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า สองพันสองร้อยเก้าสิบนะครับ หรือ นะครับลึกกว่านั้นมี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับแต่จริงๆมันคือการย่อใช่ไหม ถ้าย่อมันเราก็ sell มาสั้นๆนี้นั้นต้องปิดนะครับแต่สำหรับภาคค่ำ พอมันย่อลงมาภาคค่ำเนี่ยนะ อันนี้เราต้อง buy กลับเนาะ เห็นไหม buy นะ ตอน สิบแปดนาฬิกาเนี่ยต้อง buy กลับละ ยี่เอ่อสอง สองพันสองร้อยเก้าสิบ สองพันสองร้อยเก้าสิบเนี่ย stop loss ต่ำกว่า สองพันแปดร้อยเอ่อ สองพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ที พี สองพันสามร้อยสิบสอง สองพันสามร้อยยี่สิบสอง สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับสันนิษฐานว่าไอ้ที่ย่อมากลางวันทั้งวันเนี่ยนะฮะ มันเป็นการย่อแบบนี้อันนี้ผมเขียนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันขึ้นเป็นเทรนใช่ไหมแล้วก็ sideway down A B C เป็น correction ถ้าเราเขียนช่วงเวลานะ อันนี้อันนี้เป็นเทรนนะ ฝั่งนี้เป็นเทรนนะครับ ฝั่งนี้เป็น correction นะ นะครับ ฝั่งนี้มีโอกาสจะเป็นเทรน แต่ตราบใดที่ไม่ผ่านพวกเส้นตัว channel ตัวนี้มันโอกาสจะขายมี ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นะว่า ในตอนภาคค่ำของเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ละช่วงเวลา แต่ถ้าใคร buy ไปตอนนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบ เนี่ย แสดงว่าเรามีโอกาสจะมา ที พี ฝั่งนี้ได้ แต่ไอ้ที่มันขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องไปขยายกราฟกันนะ นะครับ อันดับแรกเนี่ยผมอยากให้ดู อ่าอยากให้ดูนิดนึงนะ ก็คือว่าเรามีอีเวนต์อยู่ สาม ช่วงใช่ไหมอ่าเราสลับไปดูก็ได้ว่า อ่าแต่ละช่วงเวลาณตอนนั้นเนี่ยนะครับ มันขึ้น อ่ามันมันมีผลยังไงนะนะครับ ตอนตัวเลขออกนะ ช่วงแรกมันเท่าไหร่นะสามทุ่มอ่าทุ่มสามสิบใช่ไหมนี่สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที นะครับ ปรากฏว่า XAU แนวที่พอจะเด้งให้ถึงกรอบย่อ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด สองพันสองร้อยสามสิบ สองพันสามร้อยสามสิบสาม มันไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเราดูแนวโน้มเนี่ย มันขึ้นไปก็จริงนะครับ แต่ว่าเรามีกรณีศึกษานิดนึงนะครับ สำหรับตัวเลขของวันศุกร์ในค่าไอช่วงแรกเนี่ยครับทุ่มสามสิบเนี่ยนะ มันมีอยู่ สาม ค่านะครับ แต่ละค่ามันมีผลยังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูค่าที่ impact ก่อน นะครับ ตัวเลข nonfarm นะครับ unemployment change นะครับ ใน ในสัปดาห์แรก ในสัปดาห์แรกในวันศุกร์สัปดาห์แรกเนี่ยมันจะมีตัวเลข nonfarm เนี่ยมาทุกเดือนนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าคาดเนาะ ถ้าต่ำกว่าคาดนี่ก็คาดการไว้ที่ สองแสนสามพันแปดร้อย ตำแหน่งนั่นนะครับ เวลา ตัวเลขมันออกมาต่ำคาดเนี่ย มันก็จะมองเป็นลบกับดอลลาร์ ผมเขียนผมเขียนลงนะ นะครับ ถ้าเป็นลบดอลลาร์ XAU จะวิ่งขึ้นอ่ะ อันนี้ถูกต้องเลย มันจะวิ่งขึ้นไป นะครับ แล้วก็ไอ้ค่าบน average hourly earn นะครับ earning เนี่ยมันเป็นค่าแรงจ้างต่อชั่วโมงในเดือนนั้นนะครับ มันก็ต่ำกว่าคาดด้วย อันนี้ก็มองเป็นลบ แสดงว่ามันลบอยู่สองค่า ใช่ไหมลบอยู่สองค่า นะครับ แล้วก็ค่าที่สามเนี่ย มันเป็น unemployment rate ใช่ไหม ก็ สำหรับค่านี้เนี่ย ตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์คาดการณ์ไว้ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าจริงออก สามจุดเก้า แสดงว่า อันเนี้ยมันก็จริงๆ มันก็ต้องเป็นลบ อ่า มันเป็นลบเหมือนกันนะ ผมเขียนผิดทางนี้ จริงๆ มันต้องเป็นลบเพราะว่าเรา โฟกัส ยู เอส ดี เป็นหลักใช่ไหม ค่านี้เขาโฟกัส ยู เอส ดี แต่ตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดเนี่ย แสดงว่าคนว่างงานมากมันจะเป็นลบ แต่ทีนี้เวลามันขึ้นไปขึ้นเสร็จ มันเอาลง นะครับ มันตามด้วยข่าวถัดมาสองทุ่มสี่ห้า สามทุ่มเดี๋ยวเราไปดูทีละค่า นะครับ ตอนสองทุ่มสี่ห้า นะครับ ตัวเลขออกทางไหนนะ สองทุ่มสี่สิบห้านะครับ ตัวเลขมันออกทาง อ่าสองทุ่มสี่สิบหกนะ คือตัวเลขมันเป็นลบกับ XAU เพราะว่า ตอนสองทุ่มสี่ห้ามีตัวเลขของ Final Service พี เอ็ม ไอ ใช่ไหมครับ ตัวเลขมันออกมาสูงกว่าคาดนะครับ คาดการไว้ที่ ห้าสิบจุดเก้า ก็สูงกว่าคาดนิดนึง มันก็เป็น sentiment เป็นลบกับ XAU ฉะนั้นในช่วงนี้ XAU จะโดนขายลงมา พอขายลงมาเสร็จนะครับ มันจะมีช่วงกันมาตอนสามทุ่มนะเพราะตอนสามทุ่มเนี่ยไปดูอีกทีว่าสามทุ่มมันออกทางหน้าไหนนะครับสามทุ่มมันออกทางหน้าอ่าสามทุ่มตัวเลขมันเป็นลบกับ มันเป็นลบกับดอลลาร์นะครับ เพราะว่าคาดการณ์เนี่ยนะ คาดการณ์ไว้ที่ ห้าสิบสองจุดศูนย์ นะครับ ตัวเลขจริงออกต่ำกว่าคาด อันนี้ก็จะมองว่าเป็นลบดอลลาร์ XAU จะเด้งนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราไปดูตามสามค่าเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าในช่วงแรกเนี่ย ตอนทุ่มสามสิบมันจะวิ่งแบบนี้ ใช่ไหม แล้วก็เริ่มขายลงมาสองทุ่มสี่ห้า แล้วก็หลังจากสามทุ่มก็ไล่กลับเนี่ย เนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันอยู่ในกรอบ sideway อีกนะครับ เมื่อคืนเทรดยากมากนะนะครับ แต่ว่าอ่าทีนี้อันนี้คือเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เราจะดูว่าในสัปดาห์หน้ามันน่าจะไปไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟล่าสุดนะนะครับ กราฟล่าสุดถ้าเราไปดูตอนนี้เราเห็นว่าราคามันไม่ไปไหนเพราะว่าตลาดปิดนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นทองคำใน time frame หนึ่ง หนึ่งวันนะครับถ้าเราดูการเทรดกรอบก่อนหน้านะ ก่อนหน้าเนี่ยผมคิดว่ามันขึ้นแบบนี้ ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้น ย่อ ขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ ลักษณะการที่มันปรับลงมาเรื่อยๆเนี่ย บางนี้ อันนี้เราเรียกว่า sideway down นะครับ ถ้าเราไปมองภาพภาพใหญ่เนี่ย เราเห็นประมาณนี้แหละ ลงเด้ง ลงเด้ง แล้วก็ลงมาใหม่นะครับ ถ้าเราดูแท่งของเมื่อวันศุกร์เนี่ย มันถอดไส้บนไส้ล่างนะ แสดงว่าถ้าถ้าเราไปขยายดูใน time frame เล็กมันจะลงแบบนี้ แล้วมันก็มี มีเด้งใช่ไหม แล้วก็มีลง แล้วก็มีเด้ง แล้วก็ปิดตลาดไป อันนี้ถ้าเราไปถ้าเราย่อไปดู time frame เล็กๆเราเห็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าในสัปดาห์หน้ามีโอกาสทางไหน จริงๆผมคิดว่ามัน มันยังอาจจะยังขึ้นไม่ไหวนะนะครับ แต่ถ้าเขาเด้งให้แล้วเนี่ย คนติด buy อาจจะต้องปรับพอร์ตก่อน คือเดี๋ยวต้องไปซูมตรงนี้กันว่า ในสัปดาห์หน้ามันจะมีโอกาสจะลงมาได้ไหมนะครับ อันดับแรกเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าเราพิจารณาจาก low นี่ใช่ไหม แล้วก็ high นี่นะ ผมถ้าผมมองไม่ผิดมันขึ้น ย่อขึ้นใช่ไหม แล้วก็มีย่อลงมา ถ้าถ้าเฉพาะตรงนี้ลองวัด Fibo นิดนึงก็ได้นะฮะ วัดย่อดูว่าเขาลงมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ แต่ใน detail ลองๆตรงนี้เราน่าจะเห็นอะไรชัดขึ้นนะครับ เราต้องเปลี่ยน time frame นะครับ ถ้าดู time frame เล็กกว่านั้น ให้ดูหลักหลักชั่วโมงนะครับ ผมอาจจะต้องมองลงแบบนี้นะ แล้วก็ high เมื่อวันก่อนหน้ามันน่าอยู่ประมาณนี้ เราก็จะ mark high ไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยน time frame นะครับ หลักกลับไปดูหลักหนึ่งชั่วโมงนะ พอหนึ่งชั่วโมงไอ้ที่เราอธิบายอยู่ก็คือตรงนี้ นะครับ ถ้าใครดูภาพเมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ใช่ไหม ไอ้ชุดที่ย่อก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วมันก็วิ่งตอนข่าวออกใช่ไหม วิ่งขึ้นมาดูถ้าดูเนี่ยมันไม่ผ่าน high เลย มันก็เป็นการเด้งฮะ พอเด้งเสร็จเนี่ยพอข่าวถัดมามันขายลงมา หลังจากนั้นก็ก็ซื้อกลับ อ่ะดูออกไหม นะครับ เมื่อกี้เราบอกมีข่าวสามช่วงใช่ไหมอ่ะลองสูตรตรงนี้ดูนะ นะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ ภาพเมื่อกลางวัน ผมสลับไปดูภาพกลางวันนิดหนึ่งอ่ะ กลางวันคือ ชุดที่มองว่ามันจะย่อแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ แล้วมันจะกลับแบบนี้ใช่ไหม นะครับ แล้วก็ ตอนเย็นนะ pattern มันมาจริงนะ มันก็มาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ชุดแบบนี้ใช่ไหมครับ หาไปดูล่าสุดนะ ตรงนี้ย่อ ใช่ไหมครับ แล้วก็ shoot นี่ตรงนี้ ถ้าเฉพาะตรงนี้ลองวัดเป้าหมายดู มันได้เท่าไหร่ นะครับ แต่ตอนที่เขาขึ้นไปเขาย่อเท่าไหร่ นะครับ จริงๆมันน่าจะย่อ low นี้ เก้าสี่ นะครับ มันย่อมา หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีดูออกไหมฮะ เมื่อกี้ผมวัดแบบนี้นะ นะครับ เดี๋ยวสาธิตนะครับ เราจะใช้ Fibo นี้ นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ low high ก่อน อันนี้จุดเริ่มต้นนะ อันนี้คือ high ใช่ไหมครับ อันนี้ sideway down ในกลางวันแล้วก็บ่ายใช่ไหม แล้วก็เย็น ก็ทำ low ไว้ หลังจากนั้นก็พอข่าวออก สิบเก้า สามศูนย์ มันก็วิ่งมานี่ใช่ไหม เนี่ยมันขึ้นมาทิศทางเนี้ย นะครับ เวลาเราวัดเป้าหมายเราวัดใช้ Fibo นี้ คลิกจุดแรกก่อน low ครับ คลิก high แล้วก็วาง low ที่ยกเนี่ยนะ อ่า ถ้าดูตามส่วนเนี่ย มันขึ้นมาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไอ้คลื่น C ตรงเนี้ย มันขึ้นมาแค่ร้อย ไอ้เนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นเด้ง พอเด้งเนี่ย สังเกตว่ามันไม่ผ่าน high ใช่ไหม มันก็ขายลงมา นะครับ สิบเก้า สามศูนย์ เขาไล่ซื้อกลับใช่ไหม เพราะว่าตัวเลขมันเป็น เป็นบวกกับ เอ็กซ์ ยู ใช่ไหม แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย เหมือนเจ้าก็จะรู้เขาจะขายลงมาก่อน พอขายเนี่ย อันเนี้ยผมเข้าใจว่า มันสะท้อนข่าวตอน ยี่สิบสี่ห้า ตัวเลขมันเป็นลบกับทอง นะครับ หลังจากนั้น หลังจากข่าวถัดมา ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ตัวเลขมันเป็นบวกกับทองก็เลยซื้อกลับ แต่ถ้าเราดูตรงนี้นะ ตีเส้นนอนนะครับ มันยังไม่ผ่านโซนสำคัญนะ มันยังไม่ผ่านโซนต้านนะครับ วันจันทร์เปิดแก็บลงก็ได้นะ นะครับ เหตุผลที่มองว่าจะเปิดแก็บลงก็ได้ เพราะว่า ในภาพก่อนหน้าเนี่ย ดูตามผมนิดนึงนะครับ จริงๆมันมีรูปก่อนหน้ารูปหนึ่งผมอธิบายให้ฟัง รูปก่อนหน้ามันเป็นคืนของพฤหัสเนี่ยที่ผมคาไว้ตรงเนี้ย ผมคิดว่า ไอ้ที่มันเด้งไปเมื่อคืนวันพฤหัสเนี่ยมันมีโอกาสจะไม่ผ่านนะ พอไม่ผ่านเนี่ย pattern มันกลายแบบนี้นะครับมันกลายเป็นแบบนี้เลย นะครับแต่ว่ามันเกิดในวันถัดมานะครับ ถ้าเราเจอไอ้ pattern พวกนี้บ่อยๆเนี่ยเราก็พอเข้าใจมันนะครับที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ยมันคือตรงไหน มันคือตรงนี้ที่มันลงมาใช่ไหมเด้งลงมาแล้วก็คืนวันพฤหัสคือตรงนี้เห็นไหม นะครับมันเด้งไปแล้วมันเด้งไม่ผ่าน หาดูออกไหมฮะสลับไปสลับมานิดนะนี่ ตำแหน่งนี้นี่ตำแหน่งนี้คือของวันคืนพฤหัสเนี่ยมันไม่ผ่านจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ซึมลงมานะมันก็เลยเป็นกลายเป็นตรงนี้ มันกลายตรงนี้เห็นไหม นะครับฉะนั้นไอ้ที่ลงมาแบบ pattern เนี้ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะ กลับไปทางเนี้ย นะครับเวลาเรามองแนวโน้มเนี่ย ถ้าแนวโน้มหลักมันคือลงแบบนี้ใช่ไหม นะครับอันนี้คือสูงใช่ไหม และเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ลงมาแต่ว่าถ้าไปดูในภาพเล็กๆมันลงแบบนี้ครับ มันลงไป low หนึ่งนะ เด้งทำ high สองเนี่ย low สามอยู่นี่ แล้วก็ sideway down เนี่ย A B C เนี่ย อันนี้มีโอกาสจะเป็น อ่าตรงนี้เป็น A นะตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C เนี่ย อันนี้มันเป็นคลื่นสี่อ่ะ พอคลื่นสี่เสร็จ มันทิ้งลงขาห้ามาเนี่ย นะครับพอทิ้งขาห้าเนี่ยจริงๆเราวัดได้นะ อ่าถ้าผมอยากรู้ตำแหน่ง ที พี ห้า เนี่ยผมต้องรู้ตำแหน่งของ High สองก่อนอ่าเราต้องตรงนี้เราต้องรู้ High สองนะ เราต้องรู้ Low สามแล้วต้องรู้ High สี่นี่ นะครับพอรู้แบบนี้เราจะวัด ที พี ห้า ได้ตรงนี้ นะครับ ที พี ห้า เนี่ยวัดยังไงนะก็ใช้ Fibo นี้นะ retrace นะ อ่าไม่ใช่ retrace เราต้องเรียกว่า expansion ครับ expansion นะครับคลิก high ก่อน low อ่า high สอง อ่าเอาเริ่มใหม่นะ คลิกตรงนี้ครับเลือก นะครับคลิก high ก่อนคลิก low ฮะ แล้วก็ไปวางชุดเด้งครับ นะครับก็เหมือนจะลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี เหมือนจะลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับทีนี้เรามาตามดูว่าในวันจันทร์เนี่ย ไอ้ที่เด้งๆเนี่ยมันดูเหมือนค่อยไม่ค่อยมีแรงกันนะ นะครับเหมือนเหมือนไปติดต้านเนี่ยถ้าวันจันทร์เขาเปิดลงมา เรารู้ทันทีว่ามัน มันทำ low ใหม่ไหมถ้าไม่ทำก็อาจจะเป็นย่อเพื่อกลับไปใหม่ก็ได้แต่ถ้ามันลงมาแล้วไม่ทำ low ใหม่เนี่ยคนติด sell อาจจะต้องปรับพอร์ตนะ เพราะถ้ารอบหน้าย่อไม่หลุดเนี่ยมันจะกลับตัวขึ้นเลย เพราะว่า แนวโน้มของล่าสุดเนี่ยการที่มันลงมาชันๆใช่ไหมครับเด้งลงมาชันๆเด้ง ลงมาชันๆเนี่ยมันมันเกิดการซ้อนของเทรนแล้ว เหมือนเขาเริ่มจะเปลี่ยนใจจะไม่เอาลงลึกแล้ว นะครับถ้าเราเจอ pattern แบบนี้นะครับหาเขียนใหม่ที่ high Low หนึ่ง high สอง low สาม high สี่ low ห้า นะครับ ถ้าเราเจอภาวะพวกนี้เทรนด์มันเริ่มซ้อนเนี่ยแสดงว่าถ้าจากมันลงลงมา แล้วมันเด้งชันแบบนี้ครับ มันเป็นภาวะที่เขาเจ้าก็จะเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวเขาจะไล่กลับแล้ว นะครับ มีโอกาสสูงมากที่ในวันจันทร์อาจจะย่อไม่มาก แล้วก็กลับขึ้นไปนะ อันนั้นเดี๋ยวเราผมว่ากลยุทธ์ ตั้งรับไปดีกว่า แต่ว่าถ้าใครติด sell อยู่ก็หาจังหวะย่อค่อยปรับพอร์ตนะนะครับ pattern พวกนี้เจอบ่อยมากที่เวลา เขาจะเปลี่ยนแนวโน้มกลับเนี่ยเขาจะให้ย่อไม่ลึกแล้วนะครับ แล้วก็จะยิ่งยักแบบว่า จะมาเคลียร์บนเคลียร์ล่างอะไรประมาณนี้นะครับ จาก แทนที่จะลงลึกก็ไม่ลงนะ อาจจะลงมาก่อน แต่ว่าเด้งก็เด้งชัน เด้งแรงๆนะครับ แต่เหมือนจะเอาขึ้นไม่เอาขึ้นนะครับ อาจจะเป็นโซนสะสมของเขาก็ได้นะ แล้วก็อาจจะไล่ขึ้นในสัปดาห์ถัดไปนะครับ อันนั้นเดี๋ยวดูราคาจันทร์น่าจะมองออกนะ นะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษาสำหรับตัวเลขตัว nonfarm และก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะ นะครับ แต่ว่าเอาชัวร์เลยวันจันทร์ดูราคาเปิดจะน่าจะต่อได้แม่นยำกว่านี้ นะครับไอเดีย XAU รายสัปดาห์ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เทรดตัวคริปโตนะ เดี๋ยวดูคริปโตนิดหน่อยว่า นะครับคริปโตเนี่ย เมื่อวันศุกร์ คนที่ถือหน้า buy ตัวคริปโตถือดูได้นะ อ่าเดี๋ยวนะ เนี่ยครับอ่า บี ที ซี ที เอช เนี่ยยังเด้งขึ้นต่อได้นะ ยศออยยังมองลงอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวดู บี ซี นิดนึงนะ บี ซี ตอนนี้ยังกราฟเคลื่อนที่อยู่ มันขึ้นอยู่นะ อันนี้เป็น time frame daily นะครับ อาจจะมีย่อบ้างนะครับ อาจจะมีย่อบ้าง แต่ ก็ถ้ากลยุทธ์ผมคิดว่า บี ซี นี่อาจจะต้องย่อย่อหาจังหวะ buy นะ อันนี้ยก high ยก low เนี่ย เดี๋ยวถ้าเขาย่อลงมาผมว่าพอรับ buy ได้นะ นะครับ อืม จริงๆมันก็ขึ้นพอสมควรแล้วนะ ยก high ยก low เดี๋ยววัดเช็คนิดนึงก็ได้ครับ ตัว บี ซี เนี่ยนะ แนวโน้มมันน่าจะเป็นยก high ยก low แบบนี้ขึ้นมา ไปติดแล้วนะ อ่าผมว่าติดถ้าติดถ้าติดประมาณ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่มันอาจจะมีย่อนะครับ แต่ทีนี้เวลาย่อเนี่ยเราอาจต้องหาจังหวะย่อ buy ที่เราเปรียบหน่อยนะ นะครับ อาจจะเป็นสัก level Fibo หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะ หกหมื่นเก้าพัน ประมาณนะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ลึกกว่านั้นมี ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ กลยุทธ์ย่อ buy น่าจะโอเคกว่านะ แล้วก็ค่อยไป ที พี ตอนที่เขา new high นะครับ อ่า ตอนนี้ไม่น่าไล่ราคานะครับ แต่ฝั่งฝั่งที่จะ sell ก็ ถ้าเราเสี่ยง sell เนี่ย stop loss เนี่ยก็ไม่ควรไกลนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันวิ่งไปไกลเนี่ย เราอาจจะเสียหายมาก นะครับ แต่ตรงเนี้ยมีโอกาสจะย่อเหมือนกันนะ อ่า ถ้าถ้าลงมาให้ยิงก็พอ buy ได้นะ ส่วนย่อตรงนี้ นะครับ แต่ว่า ผมแนะนำว่า มันขึ้นชันแบบนี้เราควรให้มันย่อนิดหนึ่งนะครับ ย่อแล้วก็ buy นะครับส่วนนี้ นะครับ เอส แอล ที่ไหนจริงๆถ้าหลุด low ก่อนหน้าเรายอมนะ ที่นี่ครับ แต่มันอาจจะใกล้ไปไหมถ้าใกล้ไปก็ลองเลื่อน ไปที่รับได้แล้วกันนะครับ บางคนบอกว่ามันใกล้ไปอาจจะเลื่อนมาตรงนี้ มันก็ได้นะครับแต่ว่าความเสียหายเราจะมากขึ้นนะ กรณีมันกลับขึ้นไป มันควรเป็นเท่าไหร่ ที พี นะครับถ้าไม่หลุด แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะมันน่าจะขึ้นมาทางนี้ได้ครับ นะครับ ที พี น่าจะได้แถวแถว หกหมื่นห้าพัน นะ สี่ร้อย นะครับ ที พี ที่หนึ่งนะ ถ้าเขากลับมา หกหนึ่งห้าสี่ร้อย นะครับแต่กรณีที่มันย่อน้อยกว่านั้นนะครับมันย่อน้อยกว่านั้นอาจจะย่อมาสักส่วนประมาณ หกหมื่น กับเก้าร้อยเนี่ยนะครับมันจะขึ้นได้ไกลกว่านั้นหน่อยนึงก็จะวิ่งมาโซนประมาณ หกหมื่นหกพันสี่ร้อย บวกนะ สี่ร้อย บวกหมายความว่ามันจะสูงกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าเวลาเราตั้ง ที พี เราต้องเผื่อ spread ไว้นิดนึงครับไม่ใช่บางที เราไปตั้งพอดีเป๊ะแล้วมันไปขึ้นไม่ถึงนะครับ นะครับแล้วแต่บัญชีค่า spread ไม่เหมือนกันนะ นะครับลองไปวางแผนดูฮะ อ่านะครับตรงนี้เรา buy นะครับ เอส แอล ที่นี่นะ นะครับอันนี้เป็น บี ที ซี ครับ Time Frame สี่ชั่วโมง นะครับกลยุทธ์ย่อ buy นะหรือว่า ย่อปรับพอร์ตไม้ sell คิดว่ามันสัปดาห์หน้ามีโอกาสจะย่อเพื่อขึ้นต่อนะ นะครับแต่ว่าคริปโตมันเทรดทุกวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูอีกทีแล้วกันนะ นะครับอีกตัวหนึ่งเป็น Ethereum ครับคล้ายกันเนาะ Ethereum ก็ขึ้นมาแล้ว หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันย่อมาอีก ตรงนี้มียก high ยก low เห็นนะ นะครับถ้าเราเทรดตัว Ethereum เราดู sentiment ของ Bitcoin หน่อยนะครับถ้า Bitcoin ลงมันนี่ก็ลงด้วยนะ นะครับแต่ว่าบางที Ethereum นะแข็งแกร่งกว่า Bitcoin อยู่นะ ดูทรงแล้วเนี่ยแข็งแรงกว่า อันนี้ยก high ยก low ก็จริงๆ Ethereum เหมือนจะขึ้นอีกหน่อยนะ นะครับ แต่คาดว่าก็จะมีย่อเหมือนกันนะ ย่อเข้า buy นะครับ อ่าจริงๆถามว่า sell สั้นได้ไหมก็ก็พอได้แต่ เราต้องมี ที พี ชัดเจนนะ โดยส่วนใหญ่เวลามันจะไปขึ้นอ่ะมันมันจะย่อมา พอย่อมาเนี่ยมันก็ยังจะไม่ได้ลงเลยทีเดียว ถ้าเราไม่ตั้ง ที พี เรียบร้อยเนี่ยสุดท้ายเดี๋ยวเขาลากเราไปต่อ นะครับ ลักษณะการย่อมันก็อาจจะย่อมานะครับ ถ้าไปติดอยู่ประมาณโซน สามพันสองร้อยแปด นะครับ แนวที่ย่อเป็นไปได้นะครับ ก็ เอาเอาโซนที่เราได้เปรียบแล้วกันนะ ที่เลเวลประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าลงไม่ถึงจริงจะอยู่ประมาณสักโซน สามพันห้าสิบ นะ สามพันหนึ่งห้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็น สองเก้า ห้าห้า ถ้าลงมาโซนนี้ buy นะ stop loss ที่ไหนครับ ก็หลุด low นี่นะ นะครับ low อยู่ที่ เอส แอล นะครับ สองแปด เก้าศูนย์ นะครับ ถ้ามันขึ้น ที พี เท่าไหร่ นะครับ มันก็ ถ้าย่อไม่มากนะครับ อ่าเอาว่าถ้าย่อไม่หลุด เลเวล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อย่อนะ เวลามันกลับไปนะครับ น่าจะวิ่งไปได้แถวแถว นะครับ ใกล้ๆ สามพันสองร้อยหกสิบห้า บวก นะครับ แต่ถ้าย่อน้อยกว่านั้น เป้าหมายเราก็จะสูงขึ้น นะครับ น่าจะได้แถวแถว สามพันสามร้อยยี่สิบห้า บวกนะครับ อันนี้เป็น อี ที เอช นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เอาหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ เมื่อกี้ Bitcoin เราดูสี่ชั่วโมงใช่ไหม คือ time frame ไหนที่เราดู detail ชัดเอา time frame นั้นไป นะครับ อันนี้ Ethereum นะ นะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตไป ทีละสี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ หรือ อัปเดต ในภาพใหญ่ทีละวันเนาะ แต่ว่าถ้าดูตอนเทรดเราดูทีละสี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ภาพรวม รายสัปดาห์ ทองคำนะ บี ที ซี ที เอช นะครับ อ่ะเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ